วิเชียรบ้านทุ่งเอวิเชียรบ้านทุ่งเอวิเชียรบ้านทุ่งเอ
สุดยอดมากๆครับ
ดิฉันในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ยินดีต้อนรับและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ประชุมสัญจรในครั้งนี้ค่ะ
นะครับวันนี้บรรยากาศของการประชุมนะครับได้สรุปประเด็นสาระสำคัญ มีอะไรบ้างครับ
ก็หลายๆเรื่องครับก็เรื่องแรกก็เกี่ยวกับ การ บวชการอุปสมบทนะครับ
ครับ
พ่อนาคแม่นาคทุกคนได้รับทราบว่าถ้าจะให้ลูกหลานจะมาบวชให้มีใบรับรองเพศจากโรงพยาบาล รัฐเท่านั้นที่จะมาบวชให้ปกครองผู้ใหญ่กำนันเซ็นรับรองให้เพราะ ทุกวันนี้มัน พอบวชเข้าไปแล้วบางเจ้านาคนะบางทีอาจจะมีสารเสพติดอยู่บ้างทำให้มีปัญหากับวัดแล้วก็เป็นการ เสีย ชื่อเสียงกับพระพุทธศาสนาด้วยซึ่งเราต้องการจะให้คนที่ บริสุทธิ์และสะอาดจริงๆที่จะเข้าไปบวชตรงนี้ครับ
วิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่ง
การปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับเรื่องปลูกพืช
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สามบ้านไทรงด
ในต้นนะครับนะ ก็ว่า เทศเรา ห่วงเราให้พวกเราได้
ตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้
ประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้าน ให้ไปดำเนินการช่วยกับที่ไม่ได้ขึ้นหรือว่าไม่ได้ปรับปรุงที่นะครับนะ
ทางผู้ใหญ่กำนันนะครับได้จัดให้มีการประชุมสัญจร
แต่บางบางครั้งเราเอาแต่พวกก็จะได้ยินนะครับว่าพวกเราก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วนะแต่ชาวบ้านด้วยความที่ว่า
เคลื่อนที่นะครับ ภายใน อำเภอหัวไทร นะครับจะเคลื่อนที่ไปยัง
มีความไม่เคยได้ปานนั้นไม่เคยได้หรือว่าไม่มีใครแดงเลย
ทุกหมู่บ้านทุกตำบล นะครับใน
ก็เลยเยอะแต่พอเกิดขึ้นบางทีเขาไม่ตั้งนะเขาไม่ตั้ง
อำเภอหัวไทรนะครับซึ่งวันนี้ท่านประธานก็คือ
เดี๋ยวเราเห็นได้อยู่บ้านมาแต่ได้บอกหลายคนนะครับที่ไม่ได้ไป
กำนันสุชีพย้อยยางทอง นะครับและก็มีผู้ใหญ่บ้าน
ขึ้นทะเบียน ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนถึงพอว่า
แต่ละหมู่
ไปที่วัดมาพอทำไมเกษตรกรหลายโอกาสตรงนี้นะครับนะ
แล้วก็ผู้ช่วย นะครับสารวัตรกำนันก็หลายท่านด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้
เราทำการ เราก็ พยายามย้ำ
ก็ถือว่าเป็นการประชุมสัญจรที่
ให้ ชาวบ้านมีความกระตือรือร้นในการ
มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆในที่ประชุมเพื่อที่จะให้ผู้เข้ารับการประชุม
ขึ้นทะเบียนหรือปรับปรุงนะครับนะ ถึงถ้าว่า ข้างหน้ากับปาล์มมันก็เดี๋ยวปาล์มช่วงนี้ราคาก็ตกลงมา
ได้นำปัญหาอุปสรรค
แต่ถ้าเราไม่ไปปรับปรุงมัน
ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อชาวบ้าน
เราไม่เราไม่ได้ต้นทางของมัน ก็ก็ให้
นำไปพัฒนาปรับปรุง
ได้ชี้แจงให้กับ
หมู่บ้านต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ลูกบ้านของการด้วยนะครับนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการก้าวหน้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการประชุมสัญจรครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับหมุนเวียนกันไปเพราะฉะนั้นประชุมที่หมู่ไหน
เนี่ยนะครับ ที่ประชุมได้ รับทราบเรียง นี้นะครับเดี๋ยวทำไปได้เดี๋ยวไป
นะครับเจ้าภาพก็เป็นผู้ใหญ่หมู่นั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้
เปิด หลังจากนี้กับให้กับ
หมู่ที่สามบ้านไทรงดตำบลทรายขาวผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่
ให้ แต่ละหมู่บ้าน ได้รายงานเหตุการณ์
จินตนาชูสุวรรณหรือที่รู้จักกันในนามผู้ใหญ่บายผู้ใหญ่บายนะครับซึ่ง
ให้กับ ที่ประชุมได้ รับทราบนะครับ
ก็ได้จัดเตรียมต้อนรับโต๊ะเก้าอี้น้ำชงน้ำชากาแฟแล้วก็อาหารมื้อเที่ยงนะครับซึ่งผู้ใหญ่บายหรือผู้ใหญ่
ก็ก็เชิญผู้ที่ ที่ นึกครับ ออกจากบ้านเลย เรื่อง
จินตนาชูสุวรรณก็ได้จัดเตรียมต้อนรับไว้อย่างเต็มที่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ป้ายแดง
เลย
ที่เพิ่งได้รับแต่งตั้งเพิ่งได้รับการไว้วางใจจากพี่น้องชาวหมู่สาม
เอามุนมุนอะไรมุน
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันตามผมมาดู
ครับ
ตามผมมาดูครับ
อ่า สวัสดี ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเพจระดับเกี่ยวกับการนะครับแล้วก็ตลอดไปถึงที่วิเชียรดวงพิมพ์นะครับนะครับวันนี้ก็ได้มา ทำอะไรทำ
YouTube YouTube
ยูทูบครับนะครับต้องหมู่ที่สามครับนะวันนี้ก็เป็น กลางแรกเดือนแรกกล้อง หมู่สามกับที่ได้ประชุม ใน การลงตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน
ผมอยากจะ อยากจะก็จะทำมาที่ในที่ประชุมมา คนที่เข้ามาบวชบรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับนะผมอยากให้ผู้ใหญ่ต่างสิบสองหูนะ เวลาเส้นรับรอง ผมอยากว่าให้คนที่มาบวช ให้เอา ใบรับรองแพทย์นะครับนะ จากโรงพยาบาลนะครับนะไม่จ่ายไม่จ่ายจากที่
ก็อยากนำเรียน ที่การในที่ปกครองบ้านดอนแค่นะครับ ในที่ปกครองบ้านดอนแค่มีกรณีพิพาท เอ่อโซ่ได้อย่างเป็นทางการนะครับรายที่หนึ่งเนี่ยปล่อยปละละเลยสัญญา ครับจะเสียการตัวครับจบ ให้ดูแลกันเล็กน้อยจะเป็นที่พอใจ ตัวไว้แต่ก็ก็สนับสนุนนะครับ ผู้ที่จะมาก็ไปประสบผล ให้เป็นมาตีว่า ตรงไปก็ไปร่วมแผล ในโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะครับ
ดิฉันในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม ยินดีต้อนรับและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ประชุมสัญจรในครั้งนี้ค่ะ รายงานเหตุการณ์ในหมู่บ้านเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดค่ะ ได้รับแจ้ง มีผู้คอเสียชีวิตภายในบ้าน เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีเจอนายกับจักรกันไหมอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยค่ะไทยหลักๆก็น่าจะเรื่องว่าอะไร นามาค่ะตู้นายที่นุ่นนุ่นดวน การตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายน
ปกตินะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานี้นะครับเศรษฐกิจดีครับ รา เหล็กปักราคาดีนะครับ น้ำตาปูปลาอะไรเนี่ยราคาแพงนะครับ
ร้องของหมู่อาผมผมอยากถ้ามายกมาอีเจรจาเรื่องที่ราคาไหน ปีเต็มสร้างผมกับปีนี้ยศที่ท้องเร็ว พวกเราคือเป็นผู้นำตรงนี้สามารถมองคนเราเป็นหมู่บ้านว่าบุคคลนี้แหละ คือเข้าไปเพื่อบำรุงศาสนาหรือว่าเข้าไปเพื่อเบียดเบียนศาสนา
ครับก็อยากแชร์ความคิดเห็นกับทางการ จังหวัดโซเฟียที่สาธารณะ แนวทางถ้าจะให้การของการมันต้นตำบล จัดตั้งออกกันกับเพื่อที่จะจังหวัดโซเฟีย ทางตำบลเนี่ยแนวทางคือถูกหมู่บ้าน ต้องจัดแพทย์เข้าไปนะครับอันนี้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติถูกถูกหมู่ตะกาแพทย์เข้าไปทางองค์การมันต้นตำบลเวลาเขาจัดตำบล จะจัดออกประมาณนะครับจะจัดเพศจะทำเพศครับนั่นแหละจะทำเพศเนี่ยจะได้เอาตัวนี้เข้าไปหรือจะเอาประมาณ
ไปตั้งตั้งเรื่องตั้งปีแต่ที่ในเรื่องเขานี่ที่นี่เป็นปัญหาของชุมชนถ้าเราไปเล่นไม่ดีก็มันโดนเราเลย ครับคือการนี้เพื่อนดีผมยกตัวอย่าง
เองนะเพิ่นเมื่อน้ำมันมันมันเรื่องน้ำประปานี่ ผมเคยคุยกับแกเป็นส่วนตัวแล้วว่าแกปัญหาแบบบูรณาการไปเลยทีเดียวตั้งตำบลไปเลย ลงทุนทีเดียวคือจบไม่ต้องโตผู้นู้นที่ผู้นี้ที่อยู่ รูปแบบ ก็มีอยู่แล้ว น้ำดี น้ำประปาสามารถกินได้ ใช้หุงข้าว ได้ได้ เรื่องห้าเรื่องกับการประธานเรื่องก่อนก่อนผมคือเสนอไปเรื่องผลักดันไปเรื่องโครงการ เพิ่มศักยภาพผู้นำของตำบลแต่เข้าเรื่อง ไปฝึกอบรมยุทธวิธี ก็ยกตัวอย่างว่าเมื่อทางทางการเจกมายอาม่าเนี่ยให้ไป ไปบุกไปจับชาติพวกไอ้คนป่วยจิตเวชกลุ่มกลางเนี่ย คือถ้าว่าเราไม่มียุทธวิธีหรือว่ารูปแบบนี้ มันก็คือว่า ไปแต่ไม่ถูกวิธี อันนี้คือผมอยากเรียนแล้วเรียนว่าท่านให้อยากให้ขับเคลื่อนไม่ตามอันนี้ก็ต้องเห็น ผมคิดว่าที่ประชุมน่าจะเห็นด้วยจบถ้าว่าใครมีปัญ มีปัญหาอีกคนหรือประเด็นอื่น ผมอยากฟังปัญหาอีกคนถ้าไม่มีอะไรน้องอยากให้อยากให้ประธาน ดำเนินการโครงการนี้ต่อครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องเล่นผู้ใหญ่เกียรติ พูดเรื่องการเซ็นรับรอง คนดีมาบวชแต่จริงแล้วเรื่องเซ็นรับรองนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับบางทีว่าญาติก็ตั้งใจให้ลูกก็มาบวช เพื่อ บางทีลดปัญหาจากบ้าน เลยไปบวชแต่ทีทางนั้นถ้าเราไม่เซ็นให้มันก็มีปัญหาเราญาติก็ ญาติพี่น้องก็ก็ว่าผู้ใหญ่ มีอคติในใจไม่เซ็นให้ คืออันนี้ผมนำเสนอว่าน่าจะให้เขาตรวจเยี่ยวมั้ง ไม่ได้บอกแค่ว่าแต่ผ่านการตรวจเยี่ยวแล้วมันได้ทราบวันที่แล้วเพราะว่าอริยามันอยู่ประมาณอาทิตย์สิบวัน เราก็ได้แมทโคก็ราไป แล้วเขาก็ได้ได้ไปเจอตรงโรคว่าอันนี้อันนี้ผมนำเสนอ
คุณผู้ชมครับ หลักใหญ่ใจฟาร์ม ประเด็นสาระของที่ประชุมสัญจรผู้ใหญ่กำนัน นะครับในการประชุมวันนี้ณสถานที่แห่งนี้ก็คือศาลาประชาคมบ้านไทรงดหมู่ที่สาม เจ้าภาพ ท้องถิ่นท้องที่ของหมู่ที่สามก็คือผู้ใหญ่จินจินตนาชูสุวรรณหรือผู้ใหญ่บายนะครับเพราะฉะนั้นในที่ประชุมวันนี้เท่าที่พอสรุป ประเด็นสาระ นะครับหลักใหญ่ใจฟาร์มก็คือเรื่องของยาเสพติด ในพื้นที่ของแต่ละหมู่นะครับซึ่งจะคล้ายๆกัน นะครับในพื้นที่ของแต่ละหมู่ก็จะชุกชุมไปด้วยผู้ที่เสพยาเสพติดนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของภัยแล้งเรื่องของน้ำ นะครับซึ่งปีนี้บังเอิญว่าฝนทิ้งช่วงนานมากแห้งแล้ง พี่น้องที่ทำเกษตรกรก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการบวชนะครับซึ่งการบวชนาคนะครับในที่ประชุมได้เสนอว่า เห็นควรที่จะให้ผู้ใหญ่กำนันในท้องถิ่นท้องที่ของลูกบ้านตนเองนั้นนะครับ ก็ เซ็นรับรองก่อนที่จะเซ็นรับรองต้องมีใบรับรองแพทย์ หรือต้องมีการ สวด สารเสพติดนะครับ จึงจะบวชได้ประมาณนี้ แล้วก็ เรื่องของอาชีพนะครับ ซึ่ง อาชีพของพี่น้องชาวตำบลทรายขาวนะครับ ทุกหมู่ ก็ พืชผลทางด้านเศรษฐกิจไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ แล้วก็ประเด็นสาระทั่วๆไปนะครับ เรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องสูบสูบน้ำ หรืออุปกรณ์ทำการเกษตรต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือปัญหาในชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่กำนันก็จะต้องแก้ปัญหาให้กับลูกบ้านนะครับ ที่มาร้องเรียน นะครับ สำหรับผู้ที่เสียหายนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจฟาร์ม ที่พอจะสรุปสาระได้ ด้วยประการดังกล่าวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่ามติที่ประชุมหรือการเสนอแนะข้อคิดเห็นในที่ประชุมก็เป็นประเด็นเป็นสาระเป็นประโยชน์ต่อ ผู้ใหญ่กำนันที่จะนำข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นต่างๆนำไปปรับปรุงไปปฏิบัติไปแก้ปัญหาของชุมชนของตนเองนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง ช่วยกดติดตามหรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวครับ